ดราม่าเกิด ละครช่องเจ็ดเรื่องนี้ กับฉากเลิฟซีนสุดนัว สวยงามหรือโป๊เกินไป เรียกเสียงฮือฮามาก่อนหน้านี้แล้วสำหรับคู่จิ้นช่องเจ็ดอย่างบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์และฮาน่าลีวิส ซึ่งทั้งคู่เคยแสดงด้วยกันในละครเรื่องข้ามากับพระ ซึ่งในปีนี้โคจรมาเจอกันอีกครั้ง ในละครเรื่องเจ้าสาวจำเลย ซึ่งกำลังออนแอร์ให้ชมกันผ่านทางช่องเจ็ด ทุกวันพุธและพฤหัสบดี แถมเรตติ้งกำลังไปได้สวย ซึ่งล่าสุดก็ดูเหมือนจะมีดราม่าในฉากล่าสุดที่พระนางต้องเล่นซีนอาบน้ำด้วยกัน งานนี้ทำชาวเน็ตเสียงแตก บางก็ชื่นชมในเรื่องการแสดง แต่ก็มีบางคนบอกว่าไม่เหมาะสม พร้อมคอมเมนต์ระบุ ละครไทยมาถึงขั้นนี้แล้วหรอ ไม่เหมือนละครยุค เก้าสิบ เมื่อก่อนแค่หอมหน้าผากก็ฟิน สมัยนี้เหมือนดูหนังโป๊ คิดถึงละครสมัยยุค เก้าสิบ ที่นั่งดูกับครอบครัวอย่างสบายใจ อุ่นไอรักเบญจาคีตาความรัก ละครแบบนี้หายไปไหนหมด ซึ่งเอาเป็นว่าอย่างไรก็ตาม เอาเป็นว่าดูเพื่อความบันเทิงจะดีกว่านะคะ